ดีอะไรปั๊มพีมันดีอะไรปั๊มพีมันอะไรปั๊มพีมัน
อะไร
ไม่หมดไอ้เหี้ยไม่หมดหรอไอ้เหี้ย
อะไรไอ้เหี้ยรถกูเป็นเหี้ยอะไร
ลุมกูนะมันลุมกูนะมันลุมเข้าไปหน่อยเอ็มดีมึงกลางศพหน่อย
น้องกูจะไปไหน กูกูจะพังไหวเหี้ย กูจะหลุดเองนะเนี่ย ไอ้หลุยหลุยมาช่วยกูข้างหลังดิมาช่วยกูข้างหลังหน่อย
ข้างหลังไหน
ข้างหลังข้างหลังร้านตัดผมร้านตัดผมร้านเสื้อผ้า
กูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
โอ้ไอ้กูเจอมันกูเจอมันเมืองบนเมืองบน
โอ้เขารู้อยู่แล้วเดี๋ยวรอเพื่อนก่อน
มามามาใจเย็น
บนเต็มเลย
เฮ้ยปืนห้ากระบอกนะ ได้ยินป่ะ
ตรงที่เราเจอกากินังมาขี่มา
ไอคนที่หกคนที่เจ็ดอ่ะยิงยิงได้นะตอนเปิดแต่เพื่อนลงมึงต้องลงนะเว้ย ไม่ไม่มึงฟังแต่ว่าเพื่อนลงอ่ะมึงก็ต้องลงกับเพื่อนนะ
พี่ถ้าถ้าถ้าเขายิงอ่ะพี่กาดไปให้เขาลงไปเยอะๆเลยนะพี่เพื่อนมันเข้าไปมันจะได้
ลงมือน้อง
ไม้กัน
ได้ได้ได้
รู้มือรู้มือรู้มือ
ลงมันให้เยอะๆเลย
อ๋อไอ้เหี้ยกูเข้าป่าไอ้เหี้ยแป๊บนึง เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงไอ้เหี้ยสายเมาส์ รอก่อนนะ
ตรงที่ไฟกับกากินังนะ
เข้าไปอ่ะ
ที่บั
ฟังฟังฟังเบรกเบรกเบรกตรงปั๊มเบรกตรงปั๊มเพื่อนยังไม่มา
รถความฮัลโหล
ไอ้ผู้จารถว่า
มามาเบรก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 ตรงปั๊มมันติดตลก
จอดจอดโพนมก็ได้นะเพื่อน
ฮัลโหลอยู่ตรง
โพนมไงก็ต้องโพนม
ปั๊มโพนมโพกล้วยนะโพกล้วยโพกล้วยเบรกโพกล้วยนะ
ปั๊มปั๊มเมืองบนเลยตรงปั๊มก่อนจะถึงปั๊ม
เออรู้แล้วรู้แล้วพอ
เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันไหนไอ้รถรถกบมันกูจะรถกบมัน
เอ้ยหลุยรู้แล้วใจเย็นน้อง
มามาหมดยังใครยังไม่มา
ยังมาหมดยังมาหมดยัง
มาแล้วกูมา
มาแล้วมาแล้วครบแล้ว
เบิร์ดแล้ว
มามาเคลื่อนมาเคลื่อนขึ้นมาเคลื่อนขึ้นมา
ไปไป เปิดการ ยิงยิงเหมือนเดิมนะมึงเอาหน่อยนะเว้ยมึงเอาฟังไอ้บัสนะฟังไอ้บัสนะไม่นัวนะ
พุ่งไปเลยพี่บัสพุ่งไปเลยพุ่งไปเลยพุ่งไปเลย
ชนไปเลยนะถ้าชนไปเลยบอกให้ลงอย่าเพิ่งลง
เออไปเลยไปเลย
บัตรรถสีแล้วโฟกัสเลยบัตร
เขียวเขียวเขียวมา
ลงที่เดียวกันเฮ้ยมึงฟังกูลงที่เดียวกันโอเคป่ะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมอ่าน
เราเราจะไม่ลงแยกนะแล้วเราจะไม่หนึ่งหนึ่งนะ ทีม
เวลาลงลงมากลับกลับมารวมตรงไอ้บัสก่อนนะ
พี่บัสพุ่งไปเลยอยู่หน้าพุ่งไปเลยพุ่งไปเลยอยู่หน้า
ชนไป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 
เฮ้ยมึงมึงชนไปก่อนเข้าไปชนหมดทุกคนเลย
พ
พอพอเอ้ยไม่ต้องพูดแล้วในวอลไม่ต้องพูดฟังไอ้บัสพอ
ฟังพุ่งขึ้นมาพุ่งขึ้นมาตรงป้ายเราเห็นไหมตรงป้ายที่เราเคยเล่นอ่ะมาลงป้ายเรามาลงป้ายเรามาลงป้ายเราชนไปก่อน
ชนไปก่อนชนไปก่อนนวดไปก่อนนวดไปก่อนปืนนวด
ไอ้หลุยรถมึงแข็งอ่ะเข้าไปชนดิ
มาตรงป้ายลงเลยลงตรงป้ายมาลงเขียวมา
มึงมึงอยู่กี่คนเนี่ยหลุย
ลงเลย
มาตรงวิชั่นเขียว
มาวิชั่นเขียวมาลงมาลง
เฮ้ยลงชั้นเขียวดิ
เฮ้ย
ลงดิลงดิลงดิ
วีเอ็มตกวีเอ็มตกวีเอ็มตก
เออเล่นไปเลยเล่นไปเลย กูยิงในวงให้
ขึ้นมาขึ้นมาเก็บสเต็ป
ได้แล้ว
กูขึ้นได้ละกูขึ้นได้ละเล่นไปเล่นไปเล่นไป เฮ้ยเดี๋ยวกูเข้าหลังแล้วยิง
เอ้ยมึงคุมมึงคุมโซนดิดันมาเลยดันมาเลยดันมาเลย
เขาดันแล้วนะเขาดันแล้วปืนปืนนวดหน่อยเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว เร็วปืนนวดหน่อยเร็ว
เหี้ย
ล้ม
ดันไปดิไปได้หมดเย็บได้เล่นไอ้สัส
ล้มล้มล้ม
เพื่อนกำศพเลย
ไม่ตายไม่ตายเหี้ย
เฮ้ยมึงมาดิมาดิอะไรปั๊มพีมาดิอะไรปั๊มพีมันอะไรปั๊มพีมัน
อะไร
ไม่หมดไอ้เหี้ยไม่หมดหรอไอ้เหี้ย
อะไรไอ้เหี้ยรถกูเป็นเหี้ยอะไร
มันลุมกูนะมันลุมกูนะมันลุมกูมันลุมกู
เฮ้ยมึงเอาอีตัวฟรีดิเนี่ยอีเหี้ยเนี่ยตัวฟรีจัดเลย
ปั๊มมันลุม
ไอ้ลุยไปไหม
มึงเอาอีตัวฟรีดิมึงเอาอีตัวฟรีดิ
เฮ้ยเพื่อนมันเอาศพ
ล้มอะไรอีตัวฟรี
ไปเฮ้ย
โอ้พี่ตายิงหน่อยพี่ตาพี่ตา
โทษโทษโทษเอาศพออกไปไหน
เอาศพออกพี่
มึงจะเอาออกไปไหน น้องกู
เข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อยเอ็มดีมึงกลางศพหน่อย
น้องกูจะไปไหน
ศพด้วยกลับไปเล่นด้วยกัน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 
เฮ้ยมันเฮ้ยมาเอาดิมาเอาดิ
กลับไปเล่นด้วยกันการกินนังกับเอ็มเอ็มดีกลับ
เฮ้ยมาเอามาเอาเพื่อนดิข้างหลังเนี่ย เฮ้ยมันเอาเพื่อนเรามาสองคน
เอาเราเพื่อนเราไปกักเยอะ
อะไรพี่ชันกูแล้วทำไม
เพื่อนพี่หมูกลับไปเล่นกับเพื่อนชุบเพื่อนด้วย ไปกลับไปเล่นกับเพื่อนกลับไปเล่นกับเพื่อนเอ้ยเอาไฟชุบเพื่อนหน่อยกำไฟชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
เฮ้ยไอ้หลุยหลุยมาข้างหลังดิ
กูยิงให้กูยิงให้กูยิงให้ยิงให้กูยิงให้กลับไปเล่นกับเพื่อนชุบ
เอาเพื่อนกูไปไหน
ชุบเพื่อนได้อย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งห่วงเล่นชุบไปชุบไปเอาศพไปกักเอาศพไปกักด้วยเอาศพไปกูด้วยเอาศพไปกักด้วยเอาศพไปกักด้วยเอ็มดี
ไหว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 
เอาไปเอาไปก่อนเอาไปกักเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
กูกูจะพังไหวเฮียกูจะหลุดเองนะเนี่ยไอ้หลุยหลุยมาช่วยกูข้างหลังดิมาช่วยกูข้างหลังหน่อย
ข้างหลังไหน
ข้างหลังข้างหลังร้านตัดผมร้านตัดผมร้านเสื้อผ้า
ไอพีรถกูติดไอพี
หากูเอาอ่ะของฟานอ่ะรถมึงติดก็เรื่องของมึงว่ะเฮ้ยเพื่อนกูอยู่ข้างไหนหรือเปล่าวะรถพังว่ะโอ้ยเฮีย
พี่ยิงเพื่อนนะ
เฮ้ยมันมันเอาเพื่อนเรามา
เขาชุบเขาชุบอยู่เขาชุบ
ไอสัตว์เอ้ย
แทงไม่โดนมาแบบ
ยิงดิพี่เล่นให้เล่นให้เล่นมีปืนนะในรถอ่ะ
กูล้มนะเล่นไปเล่นไปเล่นไปโอ้ยเฮียแม่งมาหลุดเพื่อนเราแม่งเข้ามาแม่งกักศพอย่างช้าเลยวะเข้าไปเติมกับเพื่อนเจ็บเข้าไปเติมกับเพื่อนน้องทำไมแม่งอะไรอย่างนี้วะ
เล่นกับพี่เล่นกับพี่เล่นกับพี่
เอาดิเอาดิ
กูพาสนามเองมา
ไปฟังยัดดีๆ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 มึงไหวแล้วยัดดีๆยัดดีๆ
หน้าหลัง
เอาอุ้มไปดิอุ้มไปดิมึงไม่อุ้มมันล่ะ
หน้าหลังบ่ไหวหน้าหลัง
ไอ้เหี้ยลุงไอ้เหี้ยลุงมึงไหวไหมไอ้เหี้ยลุงไอ้ควาย
โอ้ยควาย
ไอ้ควายไหวเปล่าไอ้กาไอ้โง่ ควายโดนพี่พี่โดนพี่ตอนอีโมไอ้ควายตัวกากไอ้ควายไอ้ตัวเหี้ยควายเลยมึงไอ้โง่ควายอยากมีบทใช่ปะกูจัดให้มึงแล้วบทมึงเอาเปล่าเอาเปล่าเหี้ย กูไอ้ตัวกากโดนกูโมงดิมือไอ้เหี้ยโมงไม้กูละกูไอ้กูเหี้ยไอ้โง่ควายตัวอย่างเสี่ยวแก๊งอย่างเสี่ยวแก๊งก็จะแตก
โอ้ยกูตาย
ไอ้เหี้ยฟอร์มเป็นวันไอ้เหี้ย
บัสบัสที่ตาย
ขึ้นมารีเพื่อนนะกูรีไปต่อได้ ตัวกากเลยตัวมโนเลยตัวฟรีเลยไม่มีอะไรเลยแก๊งกระจอกไอ้เหี้ยแก๊งโนเนมไอ้ควายแก๊งทุกแก๊งเขามีเนมหมดแก๊งมันโนเนมอยู่ตัวเดียวควายไม่อายบ้างเหรอวะไอ้ควาย อายปะอายปะอายปะ
เลยน้องหลุยพากูไปเอาโซลิหลุย
ก็มาเท่าไรเท่าโอ๊กก็มาเท่าไร
หลุยพากูไปเอารถหน่อยนะ
โทษโทษ
เฮ้ยพอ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 ไม่ต้องบัฟแล้วไม่ต้องบัฟแล้วโอ้ยอีนี่
ไปหาตัวเพื่อน
อีนี่ตัวฟรีอีนี่ตัวฟรี
เพื่อนไปหาตัวเพื่อนไปหาตัวเพื่อนมา
โง่เพื่อนทั้งนี้ควายเหี้ยมึงออกแก๊งไปเลยปะ
เหี้ยอะไรอีสัตว์เหี้ยมึงทำเหี้ยอะไรอีสัตว์
ฮะอีฟรีมึงไปไหนอะไรไม่ให้ไป
มึงหนี
มึงเอาดิอีตัวฟรีดิ
หน่อยขึ้นรถไม่ต้องเล่นเยอะวนหาศพ
เฮ้ยไปเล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 ยพอแล้วไม่ต้องบัฟอีนี่ตัวฟรีเลย เฮียหาหัวเป็นวันเนี่ยตามแก๊งไอ้ควาย หาหัวตามแก๊งเหรอไอ้สัตว์
ยิงหน่อยพี่ยิงหน่อย
หาผัวเนี่ย หาผัวตามแก๊งไปวันๆน่ะโดนส้นตีนกูนี่
ปิดมันดี
อีเหี้ย เฮ้ย
หาเพื่อนก่อน
ว่ามีดไหม อีเหี้ยนี่ต้องโดนโดนมีดอ่ะมีดกูเหล่าอ่ะ เฮ้ยมึงเอามึงเอาอีนี่ไม่ตายจริงเหรอ
อะไรพี่
พี่ยิง
อีสัตว์มึงจะไปไหนกูไม่ไป เอาดิ
สองศพตรงนี้
อีตัวฟรีเนี่ย
ใครไม่มีศพมานี่หน่อยมานี่หน่อย
เดี๋ยวครับอ่ะ
ตรงนี้สองศพ
แป๊บนึงโอ้ยเอ้ยอีนี่เฮ้ยมึงไม่เอาอีนี่ไม่ตายจริงเหรอ
ตายตายพี่
หาชิบหาย ไหน
ไปกับผมไหมไปกับผมไหม
ศพว่าง
ไม่ไปไม่ไปไอ้หลุยพากูไปพารถดิตรงตรงเนี้ย
ขึ้นมาพี่ตาขึ้นมา
เฮ้ยศพว่างอีกศพหนึ่งบอกเพื่อนมาเอาดิ เฮ้ยบอกเพื่อนมาเอาดิ เฮ้ยเพื่อนเราศพว่างอีกศพหนึ่งมาเอาหน่อย
บอกเพื่อนดิอยู่ที่
พาไปพารถดิข้างหน้าเนี่ยหลุย
ในวอลก็ก็หายไปอยู่นะ
ใช่ใช่มันเอาศพออก
เฮ้ยมีมี
โดนสวน
เฮ้ยอะไรเนี่ยบอกมาพารถมึงมาจอดอะไรตรงนี้เนี่ย เฮ้ย โอ้ยเฮีย ปิดช้าชิบหายเว้ย
ด่าผู้หญิงไรขนาดนั้นตาเอ้ย
เฮ้ยมีมีศพป้ามาศพมาศพมาศพเฮ้ยเพื่อนเราใครไม่มีศพ
มาตรงส้ม
เฮ้ยใครไม่มีศพใครไม่มีศพมึงเงียบก่อนสิ
อย่าเพิ่งนัวดิฟังพี่
ใครไม่มีศพมาตรงเทล่าขาวดิเฮ้ยวิชั่นอ่ะวิชั่นขาวเนี่ย
ตัวทำเหี้ยอะไรบอกฟังพี่เสือ
มานี่มานี่มานี่
วิชั่นขาวไหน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 
บอกกูอย่างตัวแม่งกูพูดถึงนะไม่ทันละ
พี่ตอนไหน
มันมีคนเอาไปแล้วมีคนเอาไปแล้ว
กูไม่เห็นเทล่าขาวป่ะมึงมามามา
มีคนเอาไปแล้วมีคนเอาไปแล้ววิชั่นวิชั่นวิชั่นเอ้ยมีคนเอาไปแล้ว
มีใครฟังกูมีใครไม่ได้ส่งไหมมาตรง
แล้วมาฟังฟังฟัง
ตรงไหนตรงไหนมาโคตรงไหนใจเย็น
มามาทางมาทางมาทาง
เอ้ยมึงลากคาราคนพอ
อะไรนะมาโค
เฮ้ยมึงทำช้ามากเว้ยมึงมึงวอกันแบบ
ผมไม่ได้ยินเลยเนี่ยพี่ผมจะเอาศพเพื่อนเนี่ยพี่
อ่าฟัง
มันนัวกัน
ไอ้อยู่ไหนมาโค
เพื่อนตรงปั๊มเทละแท็กกัมพูพามาศพ
มากูเอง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 
กันอย่างกากแก๊งเราโดนอุ้มออกอย่างกาก
เพิ่งขึ้นรถห่อยัง
มึงห่อไปเลยกระจายกันห่อเลย
ห่อเลยห่อเลย
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสัตว์คงแดกมีแค่ไม้เลยสู้อะไรกับคมแฝกเมียมึงสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยของแกกูยังไม่ลงแขกไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึงสองร้อยของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยับตะขอร้อยให้